ดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนมานี่อันไม่สายกา สิเฮ็ดซอยจุเด้อพี่น้องมันมีได้ซีน
งัวเผา
ซื้อซีนงัวเผาพี่น้อง อันนี้ละแม่นห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องไม่สายไปซื้ออยู่
ขอบคุณด้วยพระ
น้ำอันน่ะพี่น้องอยู่บ้านกลางโพสีกับเจ้าโคใหม่ไหมพี่น้อง
นี่ก็จับข้างพี่น้อง
เขาตกโพดค่ะ อันบ้านกับเจ้าเฮ็ดบุญนี่เลยพี่น้องตับหวาน เออ คือว่าแนวละหน่อยแนวละหน่อยพี่น้องเฮ็ดเป็นพูดเป็นพูด
กินจุก
อืมซีนก็สดสดเลยพี่น้องอันนี้
งัวเผา
งัวเผา
อันนี้จังมังบ่
อันนี้สันมันอันนี้สันอันนี้ สันในสันนอกพี่น้อง
เขาตายแล้วเผา
นี่เด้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 
เออ
คักบ่พี่น้อง มีใส่เศษซอยจุเลยมันซอยจวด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 เห็ด
บ้าเบิ้ง
แจ่วพี่แจ่วบีโอ้แซ่บแซ่บ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไม่ใส่กับ ย่างพี่น้องหรือว่าปิ้งเนาะ ตับนี่ก็สิย่างคือกันพี่น้องเด้อ ตับหวานเศษตับหวานเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวบ้างเดี๋ยวบ้าง เออ
โอ้ยซอยจุอันนี้ แต่เห็ดซ้ำลาเอาพี่น้อง สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยสุกแล้วสุกแล้วมาเด้อมากินนำกันปิ้งซ้ำลาเด้อพี่น้องเอ้ย ปิ้งซ้ำลานี่เด้ ดีพอดีพอดีซ้ำนี่ โอ้มันนี่ ดนแล้วไม่ใส่ก็บ่ได้กินซีนพี่น้องเอ้ย
งัวเผา
เอองัวงัวกับงัวเผาพี่น้อง
กินจุก
เห็ดซ้ำลาซีนสดๆ ซอยบางๆพี่น้อง
บางบาง
พะวงเพิ่นกระล่างพัก เพิ่นก็สิตำหมักเพชร เฮ็ดซอยกันพี่น้อง
เจ้าคมคม
น้องตู่ก็นั่งเบิ่งน้องตู่
แกคมคม
<laughs> เฮ็ดแจ่วเพียขมๆ
แกว่า แกว่ากินข้าวแล้ว
เอ้ยเฮ้ย อ้อเพียเด้อพอมึงเอ้ย
แกว่ากินข้าวแล้วไง เรื่องมัว
น้ำเพียน้ำเพียต้มน้ำเพีย
หาไม่ได้
กำลังเดือดพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้มาสั่นไม่ใส่วันนะ
ตำแจ่ว หมักตำหมักเพชรแห้งพี่น้อง หมักเพชรนี่ไม่ใช่กับขัวแล้วพี่น้อง
ความไม่
เอาเก็บผักเก็บผักเก็บผักบัวพี่น้อง ไปใส่แจว มะลิเอาผักบัวใส่แจวพี่น้อง
แกแกพี่น้องไอ้ปุ้งแก
ปรุงแจ่วเพียพี่น้อง
แจวเพียแจวเพีย
เอา
แจ่วเพียพอดีแล้ว
ไก่เลย
อ่ะ
อืมเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องเบิ่ง
ชิมมือดอก ชิมมันก่อน
อืมขมอำลำ
ผมว่า
สบายดีพี่
สบายดี
แกบ้าดี
น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้พบหน้าพบตาเด้อ
สบายดีเบิดทุกคน
คมนะคมกัน
อ่า พบหน้าพบตาได้ กินซอยจุแล้วก็เอิ้นลูกเอิ้นหลานมากินพี่น้อง
หาขี้ริ้วพี่น้อง
ปลาขี้ริ้ว
ซีมก่อนเด้อซีมก่อนเด้อ
ยอดพี่น้อง
อ่ะค่อยๆก็สิซิมก่อน
ชิมบ่นะ
ซีมซีม
ชิมก่อนเนาะลองมือมึงเนาะ
ไม่ได้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อื
งัวเผา
ม
คุ้มกันเลยเว้ย
วัวเผา
ก็ข้าคนเจอกับคม
เออน้องตู่นี่เอา
ฮะ
เอาตับเนาะ
เล่มหนึ่งหายแซ่บสูตรใหม่ เกือบแล้วแหละเออปิ้งแล้วแต่ไม่ต้องท่านะ ปิ้งแล้วแต่ซอยแล้วจังเอาเครื่องนัวปรุง
ตับ ตับหวาน
แซ่บเลยอ่ะ
อืมเกือบ
อืม
อ่ะพอเห็ด
นี่ไงบอกบอกกับ
ฉลองปีใหม่พี่น้อง
อืม
มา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 
จำเลยไหม
ฉลองปีใหม่
แซ่บเลยเว้ย
จำไหม
อืมมามามาลืมลืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมกะปี
อ่ะ
อ่ากะปี
ไอเต็มจะทานอยู่นอกลูก
ผักสลัดแก้วพี่น้อง
อืม
ได้เป็นแค่
สลัดกับสลัดกรอบพี่น้องเอ้ย ฟ้าตอนนี้ตอนสกมวยเด้อพี่น้องบุมบัมบุมบัมเลย พอดีกินกับเพลนพี่น้องค่ะค่ะ
มามากินข้าวเพลนน้ำกันพี่น้อง อาหารดีพิเศษพิเศษ
อืม
ยังเนี่ยโอ้ กินได้แล้วเนี่ย
ข่าวปะ
ก็บอกเข้าตัว
เฮ้ยเฮ้ยอิ่มเฮ้ยอิ่มมันยังก็
คำแรกแหกมาพี่น้อง
ว่า
สามสามคำอิ่ม
ผักขี้ริ้ว
อืม
เอาบอลเลย
ผักข้าวหมูกรอบเพียงมึง
ผักกับผักกรอบ
อืม
ได้กว่าพี่น้องเด้เด้เด้ หวานมาก ห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย ข้าเจ้าเห็ดบุญ ใส่ไปใส่ปะ
ยัง
อืม ก็
ได้มาให้บอกพอแนวพอบอก หนึ่ง
บริจูดได้
น้ำใส่พี่น้อง
ให้เปื่อย
อะ
ให้มันเปื่อย แล้วน้ำ
อันนามัยละอันนามัยอ้อมของละ คันนา
เอา
ถากลง
ทำไมหรอก
เออไม่อยากหรอก บ่อยากบ่อยากบ่อยากจูดมันนะ
อืม
พอถากถากตุ้มเข้าไปทางใน ให้มันไปเน่าเปื่อยอยู่ในพวก
อืม
แล้วฝุ่นมาปก
อืม
ฝุ่นขึ้นมาจากสามสี่รอบ มาปกใส่เฟือง
อืมบัดนี้พีมันเน่าปลาใหญ่
มันแล้วนะครับมา
อืมนั่นเหรอ
ไม่เห็นอันหัวอ้อมอีกแล้ว
จูดมันพอเลยซื้อ
คือบ่เห็นแบบ
หัวอ้อมจะตะนางเพื่อบ่ให้ไก่เข้ามาบ่ให้เป็ดลอย
เอาบอก
อืม
มันจะกินปลาน้อยนะ เฮ็ดได้
เฮ็ดน้อยแท้
เลาะปะนิน ไอ้นังไอ้นั่ง
เอาปลานิลกันเอาลงใส่กระสังโลดบ่ค่าสิยาก กระสังอยู่นั้นมีกระสังหนึ่งเด้
มันว่าเขาอยากเฮ็ดขายเลยกัน เนาะ
อืมอันนี้
ปลานิลนั่นเฮาเฮ็ดไว้เพื่อปล่อยดอกปลาอื่นนั่นก็มันหลาย
เขาก็เจอเหมือนกัน ถ้ามีหลาน
เขาก็ยังถาม
อืมถามกะเฮ็ดแล้วแหละลูกพอพาเฮ็ดแล้วก็ หาเวลาเฮ็ด
มันบอกมันอยากได้ประปาปะนิน
เนี่ย เจ้ากะเฮ็ดแล้ววะมีผู้สนใจอยู่เด้ กันเนาะอันให้นาตัวทั้งลุ่มมันเด้
อืมแซ่บเลยไปลองกรอบเขาเลย
แล้วเฮ็ดได้
อืม
นะให้นาทั้งลุ่มมันนะเอาน้ำเข้าไป
มันมีสามหน้าแหละ
บ่ให้นาถึงแท้มันกะ
มันแห้ง
มันแห้งได้แต่สองให้
เลือด นะ
เอาตัวกลางกับลุม
อืม
พี่นานจะให้อัน บ่าวนะ ปลูกโม่ เห็นกันกับเรา
บ่บ่ใจบ่
บ่ไอ้คน
เฮ็ดเองเฮ็ดเองจะไปเอาผู้อื่นเลยนะ
เราเฮ็ดเอาปีทบิดทำบุเป็นเนาะ
เอ็น
เป็นยังเออ
หาประสบการณ์เลย
นะพาเฮ็ดเออเขาจะมา
โอ้โหชี้เลยกันเออ
สามพันหาร้อยคุม คุมละสองหน่วย
อ๋อปลูกมะม่วงนะ
อืม
เออได้แม่นแล้ว แม่นแล้วแม่นแล้วปลูกมะม่วง
น้ำเฮาก็มีเพียงใจกัน
อืม
คูณแล้วมัน มาละห้าพัน ขายส่งเบิดสวน หนักง่ายทำนี่ก็ได้เหมือนกันบางนอกก็เหมือนกัน
บัก หมากไงเรื่องนี้หาเขาขายหมากสามสิบหมากเศร้าเลยมันไม่มีละหมากหาพันนะ
บ่มี
เอาขายส่งขายส่ง
ต่ำสุดในสิบพันแล้ว
ขายออกแต่สวน
บอันที่ว่าอันขายสำนี้ก็ได้กำไรแล้วนะ
อืม
รายหน่วยห้าพันแต่ตัวจริงเนี่ยมันจะหลายกว่านั้นเนาะ
เอออะไรนะ
ไม่เรื่องเราเฮ็ดนาเฮ็ดนา
เขายังบ่ฮู้เบิ่ง
เบิ่ง
บทเรียนเด้ก็ให้ผู้อื่นมา ผายให้
เอออะไรเป็นบทเรียน
อืม
ต่อแล้ว นะ
ดินกับดิน
แม่นพ่อก็ว่านั่นนั่นแหละเขาก็เอาฝุ่นเอาอย่างลงไปกับเราได้ฝุ่นใส่นา เข้าเจ้านี่จังซี่ <laughs> คนฝุ่นใส่นาใส่ผักอัน เครือมันทักกัน ไทยถมลงใส่ นาเลย
แซ่บเรื่อง มาเด้อมาเด้อ
นี่พี่น้อย
มันก็สามคำอิ่มก่อนหากับคำทวิต คำที่สองพี่น้อง
กินแล้วก็พอดีไป เป็นอันนั้นได้
ออกนาเลย
เฮ็ดอันนั้นแล้ว
เออไปลงไปลง
ตูบตูบอย่าให้มันแล้วมันเนี่ยยังไม่ได้
ถูกไปเห็นตอนแรง มุ่งหรือมุ่งตอนแรง
ไปนี่พอดีแหละไปนี่ก็สิได้มุง
ไว้ใส่ข้าวใส่หยัง
เออ หัก
ก็สิได้มุง
หักบอหักเฮาไปเอาไม้ก่อน
ข้าวบ่ทันได้ใส่
เบิร์ดได้พักสลัด
มัน
หมดแล้วมาหยัง
ไม่มาพอขาย
อ่ะบอกว่าบ่ตื่น
ถอดมาพื้นมาเผาตัวเผา
อยู่ใส่
รอบครึ่งแล้ว
อืมไม่อยู่ในแคมป์น้องเนี่ยก็เอามาเลยเป็นกองเป็นกอง
เอ้ยตัวไม้ตัวไม้ผลิตเนี่ย
ทะเลเจนะ
เก็บมาเลย ไปเอาที่พูดว่า
เออไปเอามาปุ่นก่อนเลยเขายังอะไร
ใส่รถไทยบ่
เฮ้ย
อืม อิ่มแล้วบาท
หรือว่าอาจารย์ไทยประจำมันจังบาทเดียวเลย
ใส่รถไทยมันจะบาดเดียวเลยเลย
อืม
โค้งกึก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 
เออหาหลอกเออไปหาหลอกเอา
คนใส่คนใส่
เอาไปนะบ่
เอาโลดจะเอาอันใส่เล็ก
เอาไทยเนาะ จังสบาย
อ่า
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย
เล่นได้เก่งเนาะ
อืดไปเลย
เล่นบ่
อืดไปเลย
พี่กินข้าวเพลเลยเลยพี่น้องเอ้ย สิบสองโมง
อืมป้า อืม
หนาพื้นอ่ะ
ยั่วๆพี่น้องยั่วๆ อืมจะได้สลัดเบิดเนาะ
อ่ะอ่ะ
บ่
อาปากอาปาก
เพื่อนแม่นี่มีเด้ออย่าไป
เครื่องนี้
อิ่มแล้วพี่น้องเห็นบ่ต้อง เจอสามคำอิ่มเลย
อืม
อ่ะ สำหรับคลิปนี้กะน้องตัวพะวงไม่ใส่ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ทุกทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามจนต้นจนจบเนาะฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ให้กำลังใจน้องตู่ ไปตลอดเด้อพี่น้องเด้อเอาพบกันในคลิปต่อไป
ฝากเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพบกันในคลิปต่อไป
บ๊ายบาย